สวัสดีครับ เราก็จะมารีวิวกล้องติดหมวกกันน็อก EKEN H เก้า อาร์ ถ่ายได้สูงสุด โฟร์เค ครับ และหมวก เอ จี วี Golf ครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานหมวกปั้นเอาเองครับ ใช้ Epoxy จะมีขายในเซเว่นและบิ๊กซีหรือร้านอุปกรณ์ก่อสร้างครับ เอามาปั้นเพื่อให้มันติดกล้องได้ครับ ส่วนกาวที่ใช้ติดก็จะเป็นกาว สาม เอ็ม ครับ อันนี้เราก็จะมาติดให้ดูครับ สำหรับกล้อง EKEN H เก้า อาร์ ราคาอยู่ประมาณไม่เกิน สองพัน บาทครับ เป็นกล้องที่คุ้มมากเลยครับ ติดเสร็จหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนองศาเราก็พยายามปรับให้ภาพมันเห็นหน้าไมล์รถกับถนนให้มันพอดีกันครับ หรือต้องโหลดแอปของกล้อง EKEN มาเพื่อจะดูครับ